เคยตั้งคำถามกับตัวเองบ้างไหม ว่าสิ่งที่ดวงตาของคุณเห็น กับความจริงที่ดำรงอยู่ เป็นสิ่งเดียวกันจริง ๆ หรือ จะเป็นอย่างไร ถ้าการมองของคุณไม่ใช่แค่การรับภาพเข้ามา แต่คือการสร้างภาพนั้นให้ปรากฏขึ้นมาตรงหน้า นี่ไม่ใช่ปรัชญาที่เลื่อนลอย ไม่ใช่ความเชื่อที่งมงาย แต่มันคือความลับที่สุดของจักรวาล ที่วิทยาศาสตร์เพิ่งจะก้าวเข้าไปสัมผัส และยืนยันถึงการมีอยู่ของมัน เราเข้าใจดีถึงความรู้สึกของการเป็นเพียงผู้เฝ้ามองชีวิต ความรู้สึกเหมือนเป็นเพียงเศษธุลีที่ล่องลอยไปตามกระแสของโชคชะตา ที่ถูกขีดเขียนไว้แล้ว เราตื่นนอน ไปทำงาน แล้วก็กลับมานอน ชีวิตของเราวนเวียนอยู่ในวงจรที่ดูเหมือนไม่มีทางเปลี่ยนแปลง เราพยายามไขว่คว้าความสุข แต่กลับพบเจอเพียงความว่างเปล่า เราพยายามหนีจากความทุกข์ แต่กลับพบว่ามันไล่ตามเราเหมือนเงา แล้วถ้าทั้งหมดนั้นคือความเข้าใจที่ผิดพลาดล่ะ ถ้าความจริงคือ คุณไม่เคยเป็นเหยื่อของโชคชะตาเลย แม้แต่วินาทีเดียว แต่ลึกลงไปในแก่นแท้ของตัวตน คุณคือศูนย์กลางของทุกสรรพสิ่ง คุณคือผู้สังเกตการณ์ที่มีพลังอันยิ่งใหญ่ที่สุดซ่อนอยู่ วันนี้เราไม่ได้จะมาพูดเรื่องการคิดบวกแบบผิวเผิน ไม่ใช่เรื่องของการเสแสร้งว่ามีความสุข แต่คือการเข้าถึงความสุขที่มีอยู่แล้วอย่างแท้จริง ณ ประตูสู่จิตจักรวาลแห่งนี้ เราจะพาคุณเดินทางไปไขความลับของปรากฏการณ์ที่เรียกว่า พลังของผู้สังเกต เราจะแสดงให้คุณเห็นว่า การจดจ่อที่แท้จริงของคุณ สามารถเปลี่ยนแปลงคลื่นแห่งความเป็นไปได้ ให้กลายเป็นอนุภาคแห่งความจริงได้อย่างไร เตรียมเปิดหัวใจของคุณให้พร้อม เพราะประตูบานนี้กำลังจะเปิดออกเพื่อคุณ และความจริงของคุณกำลังจะถูกเขียนขึ้นใหม่ด้วยมือของคุณเอง เพื่อที่จะเข้าใจถึงพลังอันยิ่งใหญ่นี้ เราจำเป็นต้องเดินทางสู่มิติที่เล็กที่สุด เล็กเกินกว่าที่ตาของเราจะมองเห็น มันเป็นดินแดนที่กฎเกณฑ์แห่งโลกกายภาพที่เราคุ้นเคยใช้การไม่ได้อีกต่อไป ดินแดนแห่งนั้นคือโลกของควอนตัม ในโลกแห่งนี้ ทุกสรรพสิ่งไม่ว่าจะเป็นแสงหรืออิเล็กตรอนที่ประกอบกันขึ้นเป็นตัวคุณ ยังไม่มีตัวตนที่แท้จริง และไม่สามารถจับต้องได้ พวกมันดำรงอยู่ในสภาวะที่น่าอัศจรรย์ที่เรียกว่า Superposition ลองจินตนาการดูนะ มันไม่ใช่สิ่งของ แต่มันคือความเป็นไปได้ทั้งหมดในเวลาเดียวกัน เหมือนสายหมอกแห่งศักยภาพอันไร้ที่สิ้นสุด มันคือคลื่นที่แผ่กระจายออกไป เป็นได้ทั้งทุกสิ่ง และในขณะเดียวกันก็ยังไม่ได้เป็นอะไรเลย ความจริงอันน่าทึ่งนี้ได้ถูกเปิดเผยผ่านการทดลองที่สั่นสะเทือนรากฐานความเชื่อของมนุษยชาติ การทดลองที่ชื่อว่า การทดลองช่องคู่ Double Slit Experiment ลองฟังเรื่องราวนี้แล้วให้จิตของคุณเดินทางตามไป บทที่ 1 เมื่อไม่มีผู้ใดเฝ้ามอง นักวิทยาศาสตร์ได้ปล่อยให้อนุภาคอิเล็กตรอนเดินทางผ่านแผ่นกั้นที่มีช่องเปิดอยู่สองช่อง โดยปราศจากการเฝ้าดู ปราศจากการตรวจวัด ปราศจากการตัดสิน และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ อิเล็กตรอนได้แสดงตัวตนที่แท้จริงของมันออกมา มันทำตัวเป็นคลื่น คลื่นที่ไหลผ่านไปทั้งสองช่องพร้อมๆกัน แล้วสร้างลวดลายที่ฉากเบื้องหลังเป็นริ้วรายที่งดงาม เหมือนระลอกคลื่นบนผืนน้ำที่สงบนิ่ง มันคือสัญลักษณ์แห่งความเป็นไปได้ที่ยังคงอยู่ครบถ้วน แต่แล้วเรื่องราวก็เปลี่ยนไป ในวินาทีที่มีบางสิ่งเกิดขึ้น บทที่ 2 เมื่อมีผู้สังเกตการปรากฏตัว ครั้งนี้นักวิทยาศาสตร์ได้นำเครื่องตรวจจับไปวางไว้ เพื่อเพียงแค่จะรับรู้ว่า อิเล็กตรอนจะเดินทางผ่านช่องไหนกันแน่ แค่เพียงการรับรู้นั้น แค่เพียงการจดจ่อที่จะมองหาคำตอบ แค่เพียงการมีอยู่ของผู้สังเกตการณ์ ปาฏิหาริย์ก็ได้บังเกิดขึ้น จากคลื่นแห่งความเป็นไปได้ที่ไร้ขอบเขต อิเล็กตรอนกลับยุบตัวเองลง กลายเป็นอนุภาคที่มีตัวตน มีตำแหน่งที่ชัดเจน มันเลือกที่จะผ่านแค่ช่องใดช่องหนึ่ง เพียงช่องเดียว ราวกับว่ามันรู้ตัวว่ากำลังถูกจ้องมองอยู่ หลายคลื่นที่งดงามได้หายไป เหลือเพียงร่องรอยของอนุภาคธรรมดาที่ถูกบังคับให้ต้องเลือก คุณเห็นความหมายที่ซ่อนอยู่แล้วหรือยัง นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของอนุภาคในห้องทดลอง แต่นี่คือบทเรียนที่จักรวาลกำลังสอนเรา บทเรียนที่ว่าการสังเกตการไม่ใช่การกระทำที่อยู่เฉยๆ แต่มันคือการเข้าไปมีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์ความจริง การจดจ่อของคุณ ความสนใจของคุณ คือพลังที่ทรงพลังที่สุดที่จะเปลี่ยนม่านหมอกแห่งความเป็นไปได้อันไร้รูป ให้กลายเป็นอนุภาคแห่งความจริงที่คุณกำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ แล้วระบำของอนุภาคเล็กๆเหล่านั้น มันเกี่ยวข้องอะไรกับลมหายใจเข้าออกของเรา มันเกี่ยวข้องอะไรกับความหวังและความฝันที่อยู่ในหัวใจเรา คำตอบนั้นไม่ได้อยู่ไกลตัวเลย มันซ่อนอยู่ในจักรวาลที่ซับซ้อนและงดงามที่สุด นั่นคือจักรวาลภายในตัวของคุณเอง ในแก่นกลางของสมองมีกลไกอัศจรรย์ชิ้นหนึ่งทำหน้าที่อยู่เงียบๆ มันคือผู้เฝ้าประตูแห่งการรับรู้ที่มีชื่อว่า Reticular Activating System หรือ RAS ทุกๆวินาทีข้อมูลนับล้านชิ้นจากโลกภายนอก ทั้งภาพ เสียง กลิ่น และสัมผัส พยายามจะเดินทางเข้ามาสู่จิตสำนึกของคุณ แต่หากข้อมูลทั้งหมดเข้ามาได้ จิตของคุณคงแตกสลายไปแล้ว RAS ได้ทำหน้าที่เป็นเหมือนผู้คัดกรองที่ซื่อสัตย์ มันจะอนุญาตให้เฉพาะสิ่งที่มันเชื่อว่าสำคัญสำหรับคุณเท่านั้นที่จะผ่านเข้ามาได้ แล้วมันรู้ได้อย่างไรว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญ มันรู้ได้จากคำสั่งที่คุณส่งให้มันผ่านการจดจ่อของคุณเอง ลองย้อนนึกถึงวันที่คุณปรารถนาบางสิ่งบางอย่างอย่างแรงกล้า อาจจะเป็นรถยนต์สักคันหรือบทเพลงสักเพลง แล้วทันใดนั้น คุณก็เริ่มมองเห็นและได้ยินสิ่งนั้นอยู่รอบตัวไปหมด ไม่ใช่ว่าโลกภายนอกเปลี่ยนแปลงไป แต่เป็นโลกภายในของคุณต่างหากที่ถูกปรับจูนใหม่ คุณได้ออกคำสั่งให้ผู้เฝ้าประตูให้เริ่มสังเกตการสิ่งนั้นเป็นพิเศษ และนี่คือสะพานเชื่อมที่ยิ่งใหญ่ที่สุด พลังของผู้สังเกตในโลกควอนตัม และกลไกการคัดกรองในสมองของคุณ คือสิ่งเดียวกันที่ทำงานในมิติที่แตกต่างกัน จักรวาลภายนอกก็เปรียบเสมือนมหาสมุทรแห่งความเป็นไปได้ มีทั้งคลื่นแห่งโอกาสและคลื่นแห่งอุปสรรค มีทั้งคลื่นแห่งความรักและคลื่นแห่งความกลัว คลื่นทั้งหมดนี้ดำรงอยู่พร้อมกัน ซ้อนทับกัน รอคอยการถูกเลือก และการโฟกัสของคุณ ก็คือการที่คุณกำลังบอกกับจักรวาล และบอกกับจิตใต้สำนึกของคุณว่า ฉันเลือกที่จะสังเกตการคลื่นลูกนี้ เมื่อคุณจมจ่อมอยู่กับความขาดแคลน คุณก็จะมองเห็นแต่หลักฐานของความยากจน เมื่อคุณหมกมุ่นอยู่กับความเจ็บปวดในอดีต คุณก็จะดึงดูดสถานการณ์ที่ตอกย้ำความเจ็บปวดนั้นเข้ามา แต่ในทางกลับกัน เมื่อคุณเปลี่ยนเลนส์การมองไปสู่ความรู้สึกขอบคุณ คุณจะเริ่มมองเห็นความงดงามเล็กๆน้อยๆ ที่เคยถูกมองข้าม เมื่อคุณเปลี่ยนการจดจ่อไปสู่ความเป็นไปได้ ประตูแห่งโอกาสที่ไม่เคยเห็นก็จะค่อยๆเปิดออกตรงหน้า จงตระหนักรู้ไว้เถิดว่า โลกที่คุณเห็นไม่ใช่โลกที่มันเป็น แต่คือโลกที่คุณเลือกที่จะเห็น สิ่งที่คุณให้พลังงานผ่านการจดจ่อ สิ่งนั้นจะขยายตัวขึ้น สิ่งที่คุณเฝ้าสังเกตการด้วยหัวใจ สิ่งนั้นจะก่อร่างสร้างตัวขึ้นมา เป็นความจริงของคุณ เมื่อประตูแห่งความเข้าใจได้เปิดออก บัดนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะก้าวข้ามธรณีประตูนั้นไป ไม่ใช่ในฐานะผู้เรียนรู้ แต่ในฐานะผู้สร้าง นี่คือกุญแจสามดอกสำคัญที่จะปลดล็อกพลังผู้สังเกตที่หลับไหลอยู่ภายในตัวคุณ มันไม่ใช่เทคนิค แต่มันคือการฝึกฝนจิตวิญญาณ ไม่ใช่ทางลัด แต่มันคือเส้นทางสู่ตัวตนที่แท้จริงของคุณ กุญแจดอกที่หนึ่ง แสงแห่งความชัดเจน คุณจะสร้างสรรค์สิ่งใด หากภาพในใจของคุณยังคงพร่ามัว คุณจะสังเกตการสิ่งใด หากคุณยังไม่รู้ว่าสิ่งนั้นมีหน้าตาเป็นอย่างไร จงหยุดอธิษฐานขอความสุขหรือความร่ำรวยที่เป็นเพียงนามธรรม แต่จงใช้พู่กันแห่งจินตนาการ วาดภาพความจริงที่คุณปรารถนาให้คมชัดที่สุด ความสุขของคุณมีหน้าตาเป็นอย่างไร คือรอยยิ้มของใคร คือความสงบในยามเช้าแบบไหน คือเสียงหัวเราะที่ดังก้องมาจากที่ใด ความมั่งคั่งของคุณให้ความรู้สึกอย่างไร คืออิสรภาพที่จะทำอะไร คือความสามารถที่จะมอบสิ่งใดให้แก่ผู้อื่น จงเขียนมันลงไป ไม่ใช่ในรูปแบบของความฝัน แต่ในฐานะความทรงจำที่มาจากอนาคต ความคมชัดในหัวใจของคุณ คือแสงนำทางดวงแรกที่ส่องสว่างไปยังคลื่นแห่งความเป็นไปได้ที่คุณเลือก กุญแจดอกที่สอง ลมหายใจแห่งความรู้สึก ภาพที่ชัดเจนเพียงอย่างเดียว ยังคงเป็นเพียงภาพที่ไร้วิญญาณ สิ่งที่ชุบชีวิตให้กับภาพนั้น สิ่งที่ส่งแรงสั่นสะเทือนออกไปสู่จักรวาล คือความรู้สึกของคุณ นี่คือการฝึกฝนที่ทรงพลังที่สุด ในทุกค่ำคืนก่อนหลับไหล หรือในทุกรุ่งอรุณที่ตื่นขึ้น จงมอบเวลาสักครู่ให้กับความเงียบ หลับตาลงแล้วเดินทางเข้าไปในภาพที่คุณได้สร้างไว้ ไม่ใช่แค่มองดูมัน แต่จงใช้ชีวิตอยู่ในนั้น สัมผัสพื้นดินใต้ฝ่าเท้า รู้สึกถึงสายลมที่พัดผ่านผิว ได้ยินเสียงที่อยู่รอบกาย และลิ้มรสชาติแห่งความสำเร็จนั้น แล้วถามตัวเองว่า ฉันรู้สึกอย่างไร จงปล่อยให้ความรู้สึกนั้น ไม่ว่าจะเป็นความปิติ ความซาบซึ้ง ความสงบ หรือความรัก แผ่ซ่านไปทั่วทุกอณูของร่างกาย ให้ลมหายใจของคุณกลายเป็นลมหายใจของคนคนนั้น คนที่คุณได้เป็นแล้ว นี่ไม่ใช่การเสแสร้ง แต่มันคือการปรับจูนคลื่นความถี่ของตัวคุณ ให้ตรงกับความจริงที่คุณปรารถนา กุญแจดอกที่3ศรัทธาแห่งการปล่อยวาง หลังจากที่คุณได้ส่งแสงแห่งความชัดเจน และเติมเต็มด้วยลมหายใจแห่งความรู้สึกแล้ว หน้าที่ที่ยากที่สุดแต่สำคัญที่สุดก็ได้เริ่มต้นขึ้น นั่นคือการปล่อยวาง จงปล่อยมือจากความคาดหวัง ปล่อยวางความกังวลว่าเมื่อไหร่และอย่างไร เพราะความกังวลคือการที่คุณส่งคลื่นแห่งความขาดแคลน และไม่เชื่อใจออกไปซ้ำๆ ซึ่งมันจะลบล้างทุกสิ่งที่คุณได้สร้างมา จงเชื่อมั่นในกระบวนการของจักรวาล เหมือนชาวสวนที่เชื่อมั่นในเมล็ดพันธุ์ที่เขาได้หว่านลงไปแล้ว เขาไม่ขุดดินขึ้นมาดูทุกวัน แต่เขาเฝ้ารดน้ำ พรวนดิน และมองหาสัญญาณของการเติบโต หน้าที่ของคุณก็เช่นกัน จงเปลี่ยนจากการเป็นผู้ร้องขอ มาเป็นผู้มองหา มองหาอานุภาพแห่งความจริงเล็กๆ ที่จักรวาลเริ่มส่งมาให้ อาจเป็นบทสนทนาที่บังเอิญได้ยิน ข้อความจากเพื่อนเก่า หรือโอกาสเล็กๆที่ผ่านเข้ามา จงรับรู้และกล่าวขอบคุณทุกหลักฐานนั้นในใจ เพราะทุกครั้งที่คุณทำเช่นนั้น คือการที่คุณกำลังบอกกับจักรวาลว่า ฉันเห็นแล้ว ฉันพร้อมแล้ว และฉันเชื่อ นี่คือกุญแจ3ดอก ที่จะไขประตูสู่พลังแห่งการสร้างสรรค์ที่แท้จริงของคุณ การเดินทางของเรากำลังจะสิ้นสุดลง แต่การเดินทางของคุณเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น จากระบำของอนุภาคที่เล็กที่สุดในจักรวาล สู่สะพานที่เชื่อมต่อกับจักรวาลภายในตัวของคุณ และกุญแจสามดอกที่วางอยู่ในมือของคุณแล้วในขณะนี้ บัดนี้คุณคงได้เห็นความจริงที่ซ่อนอยู่ ความจริงที่ว่า โลกที่คุณประสบพบเจอ ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณ แต่มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นผ่านคุณและเพื่อคุณ ทุกสถานการณ์ ผู้คน และทุกเหตุการณ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต มันไม่ใช่เรื่องบังเกิญและไม่ใช่โชคชะตา แต่มันคือกระจกเงาที่สะท้อนสิ่งที่อยู่ภายในจิตใจของคุณออกมาให้เห็น จักรวาลไม่ได้กำลังทดสอบคุณ จักรวาลกำลังตอบสนองต่อคุณ มันกำลังฟังทุกความคิดที่คุณคิดซ้ำๆ มันกำลังรู้สึกทุกอารมณ์ที่คุณสั่นสะเทือนออกไป และมันกำลังเฝ้ามองทุกสิ่งที่คุณเลือกที่จะสังเกตการ ดังนั้นจงอย่าได้เกลียดชังภาพสะท้อนในกระจกเงาบานนั้น หากภาพที่เห็นไม่เป็นที่น่าพอใจ การทุบกระจกให้แตกสลายไม่ได้ช่วยอะไร สิ่งเดียวที่คุณทำได้คือการเปลี่ยนแปลงต้นฉบับ ซึ่งก็คือตัวของคุณเอง คุณไม่ได้เป็นเพียงผู้ดูที่นั่งอยู่ในโรงละครแห่งชีวิต แต่คุณคือผู้เขียนบท ผู้กำกับ และนักแสดงนำในเรื่องราวอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณเอง คำถามสุดท้ายที่เราจะทิ้งไว้ให้คุณในวันนี้ จึงไม่ใช่มันจะเป็นไปได้จริงหรือ เพราะความเป็นไปได้นั้นดำรงอยู่เสมอ แต่คำถามที่แท้จริงที่คุณต้องตอบด้วยทุกอนูแห่งการดำรงอยู่ของคุณ ก็คือ ในลมหายใจถัดจากนี้ไป ในโมงยามที่เหลืออยู่ของวันนี้ และในทุกรุ่งอรุณที่จะมาถึง คุณจะเลือกใช้พลังอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณ เพื่อสังเกตการณ์และสร้างสรรค์ความจริงบทใด คำตอบนั้นอยู่ในหัวใจของคุณเสมอ ณ ประตูสู่จิตจักรวาลแห่งนี้ เราเป็นเพียงผู้ชี้ทาง แต่ผู้ที่ต้องก้าวเดินคือตัวของคุณเอง จงใช้ชีวิตด้วยการตระหนักรู้ว่า ความจริงที่งดงามที่สุด คือความจริงที่คุณเลือกที่จะสร้างมันขึ้นมาด้วยตัวของคุณเอง